แต่แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำคลิปดวงการงานการเงิน สิ่งที่ต้องระมัดระวังสุขภาพรวมไปถึงความรักของราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยสำหรับชาวราศีธนูด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีธนูในช่องแม่คือการตัดวันแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในราศีธนูก็ได้แก่ ผู้ที่เกิดวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 22 ธันวาคมเป็นชาวธาตุไฟ นะคะ แล้วก็หากใครมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีธนูก็สามารถดูได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงแล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่นะคะ สิ่งสำคัญเลยหากใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการสนับสนุนนมสวีทมาตลอดนะคะ ครบ 1 ปีเต็มๆแล้วสำหรับ ช่อง YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อหลักใหญ่ๆ ชีวิตโดยรวมทั่วไปของชาวราศีธนูและความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์แบ่งออกเป็น 3 part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดู ราศีธนูก่อนแล้วกันสำหรับในเรื่องของ ดวงโดยรวมทั่วไปของคุณ โอเค เดี๋ยวจับไพ่ก่อนนะ ขอเป็นตัวแทนชาวราศีธนูนะคะ ดูพลังงานโดยรวมทั่วไปในเดือนพฤษภาคมของคุณหน่อยค่ะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะ Page of Swords King of Pentacles The Wheel of Fortune อ๋อ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun แล้วซึ่งแม่มองว่าเดือนพฤษภาคมชาวราศีธนูหลังจากที่เหนื่อยมาช่วงในเดือนสิงหาคม คุณจะมีโอกาสหลาย ๆ โอกาสนะคะ เพราะไพ่พลังงานธาตุไฟขึ้นมาชัดเจนมาก คุณจะมีหลาย ๆ โอกาสเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน ทีนี้ The Sun หลังจากที่คุณเหนื่อยมาทั้งชีวิตหรือเหนื่อยมาช่วงในเดือนเมษา The Sun มันคือความสำเร็จนะ ใครบางคนนะฮะมีเรื่องของ King of Pentacles ในเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหลังจากที่ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินหรือในลักษณะมีความกังวลในเรื่องของการใช้จ่าย จะมีนะฮะจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเช่นหากใครทำในเรื่องของที่เรียกว่างานนอกอิสระฟรีแลนซ์คุณจะได้รับเงินหรือในลักษณะที่มีโอกาสนะคะผู้ใหญ่ ให้ความช่วยเหลือของคุณ หากใครทำราชการนะคะยงคงจะต้องอึดอัดหน่อยเป็นไพ่ของ8ดาบ8เหรียญแล้วก็6ถ้วย คุณจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทีนี้มันไม่ได้แย่ขนาดที่คุณคิด อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกในเรื่องของการงานการเงินระวังการทะเลาะวิวาทแค่นั้นเองรวมไปถึงเจ้านายในช่วงนี้ดูจับผิดคุณนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำ Queen of Swands ขึ้นมาธาตุไฟเจ้านายคนนี้ค่อนข้างที่จะ เยียบเลยทีเดียว จับผิดคุณนะคะ ทีนี้มันมีผลอะไรเกี่ยวข้องกับการงานของคุณไหมเนี่ยหาห้าไม้เท้าขึ้นมาการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งแต่ให้คุณยังยืนหยัดในสิ่งที่คุณทำคือความดี หรือในลักษณะคุณก็ปล่อยผ่าน เพราะว่าเอาจริงๆเจ้านายคนนี้หรือแม้กระทั่งผู้ร่วมงาน ผู้บังคับบัญชาคนนี้ ไม่ค่อยโอเค เดี๋ยวลากเก้าอี้ก่อนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะจับผิดมาสักพักหนึ่งแล้วแหละทีนี้สิ่งหนึ่งเลยแม่มองถึงนะคะ หากใครที่ทำงานในเรื่องของการค้าขาย 10 ถ้วย 10 ไม้เท้า 7 ไม้เท้า คุณต้องพยายาม present สินค้าตัวเองให้มากกว่านี้หน่อย เช่น หากคุณทำก๋วยเตี๋ยวหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการค้าขายเสื้อผ้า 1 แถม 1 อะไรแบบนี้ให้มันเข้ากับเศรษฐกิจหรือช่วงลดแลกแจกแถมแค่นั้นเอง ดูว่าไม่ขาดทุนเป็นพอนะคะ ค้าขายถือว่าเหนื่อยแต่ว่าไปได้เรื่อยๆประสบความสำเร็จทีนี้สิ่งหนึ่งที่แม่จะเตือนในเรื่องของการงานคือ8ถ้วยคือคุณทำงานหนักมากจนเกินไปจนไม่มีเวลาพัก หรือในลักษณะคุณกำลังจะหมด passion ในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นสร้าง passion ขึ้นมาก่อนนะ ราศีธนูอย่าเพิ่งหมด passion อย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งแบบหักโหมจนตัวเองเหนื่อย แล้วก็พยายามใจดีสู้เสือเข้าไว้นะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน การเงินราศีธนู โอ้ 9ไม้เท้า9ดาบ 7ดาบ อย่าเพิ่งเสี่ยงโชคนะจ๊ะ การเงิน แต่ว่าจะได้เงินพิเศษมาอาจจะเป็นในลักษณะของเงินสิเนหา เงินที่มีคนให้ความช่วยเหลือ แต่ในช่วงนี้ราศีธนูเนี่ย เดือนพฤษภาอย่าเพิ่งเสี่ยงโชค 6ไม้เท้า ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคจริงๆ ให้เล่นเลขรถของคุณเอาไว้นะ ให้เล่นเลขรถของคุณหรือในลักษณะอาจจะเล่นเลขรถที่คุณเห็นแล้วรู้สึกว่าถูกชะตานะคะ 2ถ้วยขึ้นมา จะเสียเงินให้ญาติผู้ใหญ่ เสียเงินให้กับคนรัก เสียเงินให้กับบริวาร แต่ว่ามันก็เหมือนจำเป็นที่จะต้องเสีย แต่ถามว่า สามารถหมุนเงินได้ไหม แม่ใช้คำว่าเส้นยาแดงผ่านแปดเพราะมันเป็น10ดาบ reverse นะคะ และเป็น the world ขึ้นมา คุณอาจจะเสียเงินให้กับการต่อเติมบ้าน ระบบส่วนกลาง หรือแม้กระทั่งภาษีที่จะต้องจ่าย แต่มันมีการเลื่อนกำหนดได้นะ แต่ช่วงพฤษภางานคุณอาจจะเข้ามาจริง แต่เงินรายจ่ายคุณก็ยังเยอะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นระวังรายจ่ายของชาวราศีธนูหน่อยค่ะ สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีธนู ผดผื่นภูมิแพ้ต่างๆระวังในเรื่องของ King of Swords The Moon โรคที่เป็นกรรมพันธุ์ผดผื่นภูมิแพ้โรคสะเก็ดเงินโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกรรมพันธุ์ต้องระวัง รวมไปถึงในลักษณะชาวราศีธนูมีโอกาสผมร่วงได้เยอะมากเลยนะคะต้องระวังหน่อยทีนี้ The Moon ขึ้นมาไพ่มาแนะนำให้คุณพยายามผ่อนคลาย แล้วก็พยายามที่จะแบบอย่าเครียดมากจนเกินไปราศีธนูมีเกณฑ์เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะระวังหน่อยอย่าคิดมากอย่าเครียดมากนะคะสิ่งที่ควรจะต้องระวังในช่วงนี้เดือนพฤษภาควรจะรัดเข็มขัดเอาไว้ระวังในเรื่องของบุคคลนะคะที่เป็นหลานเป็นลูกนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นบริวารจะมีการเจ็บป่วยส่วนตัวของคุณเองนั้นเป็นไพ่สี่ดาบนะคะการปวดหลังต่างๆนี่ก็ต้องระวังหน่อยนะ ราศีธนูไม่ได้แย่นะคืองานมันมีแต่คือด้วยความที่คุณมีรายจ่ายคุณจึงไม่เห็นเม็ดเงินเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะสิ่งที่เสริมดวงชาวราศีธนู แม่มองว่าให้คุณทำบุญกับมูลนิธิ เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างร่วมกตัญญูกู้ภัยต่างๆแล้วก็มูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งจะส่งเสริมในเรื่องเงินจะส่งเสริมในเรื่อง โชคลาภแล้วก็ในเรื่องของการงานบอกแม่ถ้าหนูไม่มีเงินทำเลยล่ะอธิษฐานบุญให้กับคนที่เป็นเกี่ยวข้องกับ ง่ายๆอธิษฐานบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอธิษฐานบุญให้กับสัมภเวสีต่างๆอันนี้ก็สามารถช่วยเหลือคุณได้เหมือนกันนะคะทำบุญไปไม่เสียเงินคือการนั่งสมาธิการสวดมนต์นะจ๊ะชาวราศีธนู3ใบนะคะ10เหรียญ Emperor และ The Tower เนี่ยการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งแล้วช่วงนี้คุณเหนื่อยกับญาติผู้ใหญ่แน่นอนเพราะฉะนั้นเดือนนี้ พยายามดูแลญาติผู้ใหญ่หน่อยก็แล้วกันนะคะแล้วก็อย่าเคร่งเครียดมากจนเกินไปไม่งั้นชาวราศีธนูอาการเจ็บป่วยขึ้นมาชัดเจนค่ะ ต่อความรักความสัมพันธ์สาม part เลยคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่ ขอเป็นตัวแทนชาวราศีธนูนะคะ สำหรับคนโสด เดือนพฤษภาคม คนโสดขอดูคนโสดหน่อย คนโสดเดือนพฤษภาคม Nine of Swords Seven of Cups Two of Swords The Lover Reverse และก็ Six of Wands คุณไม่ได้สนในเรื่องของความรักอ่ะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณจะต้องดำเนินไปด้วยเงิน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 เพราะว่าคุณเหนื่อยกับเรื่องงานมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่อยากหาความรักใส่ตัว เจ็ดถ้วยนะคะคุณมีโครงการจะทำอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นความรักคือสิ่งสุดท้ายที่คุณมอง แต่ทีนี้เรามาดูกันว่าในเดือนพฤษภามีคนเข้ามาไหม The Devil Reverse มีแต่ในลักษณะที่เรียกว่าเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางจากการทำงานหรือแบบเดินเดินห้างอยู่เดินเดินไปซื้อของในตลาดก็เจอคนที่ถูกใจแต่ว่าไม่ได้จะได้คบหาดูแลกันนะคะมันเป็นอารมณ์ของการมีเกณฑ์เจอคนถูกใจแต่จะสานสัมพันธ์ต่อไหมอยู่ที่ชาวราศีธนูนะคะสองถ้วย Nine of Swords แล้วชาวราศีธนูไม่ได้สนใจของความรักหลังจากที่แช่แข็งมานานหรือหลังจากที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่เหมาะกับความรักจริงๆนะคะชาวราศีธนูจึงบอกว่าพักก่อนฉันยังไม่พร้อมความรักเธอจะต้องไปพักก่อนทำนองนั้นนะคะสิ่งหนึ่งเลยที่ชาวราศีธนูควรทำคุณเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะเอาจริงๆนะชาวราศีธนูจ๋า มันเป็นเรื่องราวของคนที่แบบว่า ก็เหงาอ่ะแต่ก็ไม่ได้อยากมีรักแต่ถามว่ามีมันก็ดีแต่ณเวลานี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาแล้วคุณก็ปิดใจกับมันเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูสิ่งที่แม่จะเตือนก็คือหากคุณอยากมีความรักคุณเปิดใจและทำกับสิ่งที่คุณเรียกร้องนะคะสำหรับคนโสดจ้า อ่ะต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดูพลังงานโดยรวมของเดือนพฤษภาคมชาวราศีธนูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณได้ The Star Reverse Knight of Swords Three of Swords Ace of Wands ซ้ำๆซากๆเดิมๆมันเหมือนกับช่วงเวลาหนึ่งที่คุณพักใจจากความรักความสัมพันธ์พอคุณมาเจอใครสักคนหนึ่งในช่วงนั้นในช่วงที่ผ่านมา ระวัง หัวใจที่จะถูกการล้มเหลวสามดาบขึ้นมา The Tower ใครบางคนดิวกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ถามว่าณเวลาเนี้ยคุณเจ็บปวดความสัมพันธ์ตรงที่เขาไม่คิดจะชัดเจนเลยแล้วคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ Six of Pentacles และ Nine of Wands ไม่ได้คิดอะไรอ่ะมองคุณเป็นแค่ในลักษณะของคนที่คุย คนคนนี้ไม่เคยลืมแฟนเก่า มันสลับกันได้นะ reverse กันได้หากใครเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ของชาวราศีธนูคนคนนี้ไม่เคยคิดจะลืมแฟนเก่าแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะหาใครเข้ามาแทนแฟนเก่าแต่เขาหาแค่คนที่เข้าใจเขาและคนคุย The Sun ชาวราศีธนูรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์แต่เป็น The Sun Reverse รู้ว่าควรจะทำยังไงแต่ไม่สามารถที่จะ move on ตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดได้เป็นไพ่5ดาบหัวกลับ นั่นหมายความว่าชาวราศีธนูยังคงลูปเดิมวงเป็นวงกลมนะคะแม้ว่าจะพยายามเดินออกมา ครั้งแล้วครั้งเล่าใช้คำว่าอัศวินดาบคือแบบพยายามที่จะเดินออกมาครั้งแล้วครั้งเล่าแต่แบบ เนี่ยสี่เหรียญก็ยังคงกลับเข้าไปสู่ภาวะเดิมและเป็น Queen of Swords Reverse จากคนที่เคยเก่งอ่ะมาพ่ายให้กับความรักอ่ะชาวราศีธนู แม่มองถึงว่าคุณกำลังเหนื่อยกำลังท้อ ทำยังไงก็ไม่ชนะใจคนคนนี้สักทีทีนี้เรามาดู outcome ไปทางของความรักความสัมพันธ์ Justice ไพ่แนะนำให้ตัดนะคะ แม้ว่าจะเจ็บแค่ไหน และ The Chariot แม้ว่าจะเป็น The Chariot หัวกลับ คุณลองมองดีๆนะว่าเขาชัดเจนแล้วว่าเขาชัดเจนแล้วว่าเขาไม่คิดจะรัก เขาชัดเจนแล้วว่าเขาคิดจะเป็นแค่คนคุยแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูบอกตัวเองเอาไว้ว่าในเมื่อเขาชัดเจนแบบนี้ เราควรชัดเจนใน สิ่งที่เขาชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ เหนื่อยนะ เหนื่อยเรื่องงานก็พอละไหมชาวราศีธนูจ๋าไม่ต้องเหนื่อยในเรื่องของความรักแล้วแหละ ถ้าเขาไม่รักก็ไม่ต้องไปรักต่อ เพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดอะแม่มองว่า ความรักของคุณมันยังมีใครใหม่ๆเข้ามานะ อย่าไปใส่ใจอะไรกับมันมากมาย โอเค ต่อไปคนมีคู่ชาวราศีธนูนะคะ ขอเป็นตัวแทนคนมีคู่ด้วยค่ะ ขอดูพลังงานคนมีคู่หน่อยค่ะ ชาวราศีธนู Seven of Swords Reverse The High Priestess Five of Swords มีความน้อยอกน้อยใจคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมีการทะเลาะวิวาทเดือนนี้ชาวราศีธนูระวังในเรื่องของอารมณ์หน่อยนะ เดือนพฤษภาคม High Priestess คืออะไร คุณกำลังสงสัยว่าแฟนคุณมีความลับอะไรหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ในเรื่องแบบมือที่สามอาจจะหมกเม็ดเงินหรือแบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ซึ่งแฟนคุณณเวลานี้กำลังมีปัญหาในเรื่องของการเงินใครบางคนดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองนะคะ ระวังการ พูดจาการทะเลาะวิวาทนะคะ รวมไปถึงไพ่ Empress หากใครคบกันมานานมีเกณฑ์มีการตั้งครรภ์นะสำหรับ ดวงของผู้หญิงนะคะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ แต่ณเวลาเนี้ยมันเกิดการที่แบบอยู่ดีๆคุณกับแฟนไม่เข้าใจกันตรงที่อารมณ์ การไม่พูด การเก็บปัญหาเอาไว้แล้วมันเป็นในลักษณะของการสังเกตพฤติกรรมว่าเอ้ยมันเปลี่ยนไปจริงๆ แล้วก็ไม่พูดแล้วก็คิดเองเออเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูอย่าเพิ่งคิดเองเออเองว่าเขามีใคร เขาอาจจะไม่มีใครก็ได้ แต่แม่มองถึงว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการเงิน แล้วเขาเครียดเขาเลยไม่กล้าให้คุณรู้ จึงทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ นั้นเรามาส่องกันดีกว่า เพื่อความชัดเจนเขามีใครไหม มันเป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่าเพิ่งไปอินกับมัน ไม่มีอ่ะสองดาบ เนี่ยมีแต่เรื่องงานอ่ะ แล้วก็เรื่องเครียดคนในครอบครัวรวมไปถึง อารมณ์แบบ Devil Reverse นะเขาไม่คิดจะนอกใจคุณหรอก เพราะว่าเขามองถึงในเรื่องของงาน เขาคิดเรื่องงาน เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจเขาหน่อยนะคะ เรามาดู outcome ของชาวราศีธนู The Chariot และ Two of Pentacles มันหมายถึงเดินออกมาจากความเครียดนั้น แล้วพยายาม balance อารมณ์แล้วถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่จะได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำ อย่าเพิ่งฟาดใส่เขานะคะชาวราศีธนูจ๋าเนี่ย เห็นไหมให้นิ่งๆควีนเหรียญขึ้นมานิ่งแล้วก็พยายามบอกเขาว่าเฮ้ยเป็นยังไงมีอะไรคิดช่วยกันทำนะเราเป็นแฟนกันแล้วนะคะโอเคและนี่คือเรื่องราวของชาวราศีธนูทั้งหมดงานเงินสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ความรักความสัมพันธ์สุดท้ายท้ายสุดชาวราศีธนูเหนื่อยกับการงานแล้วอย่าเพิ่งเหนื่อยกับความรักเลยวางเอามันเอาไว้ก่อนไม่นั้นคุณจะเครียดมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูและหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบพระคุณการกดไลค์การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับแม่นะคะสิ่งสำคัญเลยหากใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 นะคะแม่เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนู ต่อสู้กับโควิดและผ่านไปให้ได้ด้วยดีนะคะสวัสดีค่ะ